ค่ะเป็นไงบ้างก่อนผ่าตัด
เป็นไงบ้างครับ
ก็ดีค่ะ โชคดีได้คุณหมอเก่ง
อืม
ค่ะ ก็ต้องขอบคุณคุณนัทมีเรียด้วย เพราะว่า
แนะนำ
พี่หนุ่มปรึกษา
ค่ะ
ทางนัทนะคะ หลายหลายคนเลยดาราที่ที่เคยมีประสบการณ์ในการผ่าตรงนี้
อืม
แล้วพอดีก็คุณนัทแนะนำคุณหมอ เก่งก็บอกว่าเนี่ยดีเพราะนัทผ่ามาแล้ว พี่นัทผ่าแล้ว
อืม
ก็เลยเลือกที่เลือกผ่าคุณหมอเนี้ยค่ะ
อืม
ค่ะผ่าวันที่ยี่สิบสามไปกี่ชั่วโมงคะวันนั้น
ค่ะ เออ
สามชั่วโมง
สามนะคะเกือบสาม
อืม
เพราะว่าพอดีพอเอ่อที่ที่ตรวจเข้าไปเจอก็คือเป็นช็อกโกแลตซีสต์หนึ่งก้อนนะคะ ที่ทางปีกมดลูกข้างซ้าย
สี่เซนสี่จุดหก
สี่จุดหก ก็เกือบห้าเซน แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็อีกสองเซน
เป็น dermoid cyst
เป็น dermoid cyst นะคะอืมเป็นไขมัน
เป็นไขมัน
แล้วก็พอเสร็จแล้วพอเปิดเข้าไปเสร็จ คุณหมอก็ตกใจ เพราะว่า
อืม
มันเกิดเอ่อ อะไรนะโพรงเยื่อบุโพรงมดลูกผิดเจริญผิดที่อะค่ะ
เอ่อเยื่อบุโพรงมดลูก
ก็ทำให้เกิดพังผืดไปเกาะตาม
ลำไส้
ลำไส้เกาะตามไปเยอะมาก ก็ต้องเลาะเอาพังผืดออกจากลำไส้แบบเยอะอะก็คุณหมอบอกโอ้ เยอะเหมือนกันเป็นเยอะค่ะนานก็ทำเอาออกให้หมดเลย
คือตอนนี้ออกหมดแล้ว
อืม
ออกหมดแล้วค่ะ
หมอบอกว่าเป็นไงบ้างครับอาการปลอดภัยดีอะไรเงี้ย
ก็ก็ทำอาจจะทำให้ช่วงนี้แบบท้อง แน่นอืดมันลมตี แล้วก็ทานอะไรยังไม่ได้เพราะลำไส้ยัง ผิดปกติอยู่ เพราะว่าเราเลาะอะไรเงี้ยออกไป
ต้องพักอีกนานไหมคะพี่เมย์
ก็ไม่อะค่ะ จริง ๆก็ อืม จริง ๆ ตอนที่นัดหมายกันไว้ก็จะออกวันนี้คืนนี้เย็นนี้ แต่ก็ยังต้องฉีดยาตลอดเลยเอาเข้าเส้นเพราะว่าปวดท้องตลอด ก็เลยเดี๋ยวลองก่อนถ้าไม่ได้ก็พี่หนุ่มบอกว่าให้นอนต่อเถอะไม่ต้องรีบกลับบ้านให้พักให้ให้ดีก่อน
อืม
อันนี้เป็นการผ่าตัดครั้งแรก
ครั้งแรกค่ะใช่
ใหญ่เลยทีเดียว
ครั้งใหญ่ทีเดียว
ใช่ ค่ะอืม
แล้วการพักฟื้นนะครับพี่
หลังจากนี้
ก็พักฟื้นก็เนี่ยแหละค่ะ จริง ๆเขาก็บอกสองอาทิตย์
อืม
แต่ว่าก็เอ่อของเมย์ก็คงเดี๋ยวลองดู ก็ไม่รับงานมาสองอาทิตย์นะคะ
ครับแล้วจะถามคุณหมอครับมันจะมีผลกระทบอะไรกับ
อืม
ใน
เราในอนาคตอะไรอย่างงี้ไหมครับพี่
อนาคตอะคะก็ก็ก็ต้องคุมไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกเพราะว่าส่วนคนที่ถ้าเป็นแล้วผู้หญิงอะค่ะก็จะเป็นได้อีก
อ๋อ
นะคะ
คือผ่าแล้วเหรอ
เป็นได้อีก ใช่ค่ะก็เดี๋ยวคุณหมอก็จะมีฮอร์โมนให้ทาน เพื่อจะได้ป้องกันให้มันเกิดขึ้นอีกด้วยค่ะ
อืม
คุณหมอมีให้ดูแลเรื่องอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
พี่หนุ่ม
เออก็อย่ายกของหนักอย่าอย่าทำอะไรแบบ
ใส่รองเท้าส้นสูง
แต่ส้นสูงอย่าอย่าทำอะไรแรงๆอย่าเผลอตัว ทำงานเยอะๆหนักๆเลยเดี๋ยวมันก็ มันอาจจะเหมือนดูไม่เป็นไรแต่ข้างในเราต้องสมานแผลไปอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่ให้ใส่ส้นสูงนี่นานเท่าไหร่พี่
ก็ดูดูแลแบบเดือนหนึ่งอะไรเงี้ยเกือบเกือบเดือน
<laughs> ลำบาก อ๋อ ฮะ
ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวไม่แน่ก็ อืมพฤหัสนี้จริงๆมีไปงานรับรางวัล เขาเขาขอมาว่าอยากให้ไปมาก
อ่า
ไม่รู้ยังไงเหมือนกันเนี่ย
อ่าฮะ
อืม
มันได้พี่หนุ่มดูแลดีเลยไหมฮะ
พยาบาล
พยาบาลส่วนตัว
ดีมากค่ะ
มาเฝ้าตั้งแต่ยัง
ยกนิ้ว
ยัง
ก็
ยังไม่ถึงวันผ่าใช่ไหม
ค่ะ พี่หนุ่มดูตลอดเลย ค่ะ ก็ดีมาก ดูจนตัวเองป่วยแล้วตอนนี้
รู้สึกไงคะผัดกันเข้าออกโรงพยาบาล
เออ ผลัดกันดูแลซึ่งกันและกันตลอดเป็นไงบ้างครับ
ก็โอเคก็ก็เนาะคนเราสุขภาพอะค่ะทำงานกันเยอะด้วยหลายอย่างก็พอป่วยก็ก็ต้องอย่างเงี้ยเนาะอืม
อืม พี่หนุ่มเหรอครับเป็นไงฮะให้กำลังใจ อย่างใกล้ชิดตลอดเลยไหมฮะ
เข้ามาใกล้ๆก็ได้เนาะเออ
อืม
ก็ก็ให้กำลังใจครับฮะตอนแรกก็ตกใจเหมือนกันพอตอนแรกพาเขาไปเช็คร่างกายแล้วก็ปรากฏไปเจอไอ้ตัวซีสต์ที่ที่รังไข่เนี่ยฮะก็เลยมีการปรึกษากันคุณหมอเขาก็บอกว่า เอ่ออยากให้เอาออกเพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันมันมีผลต่อการมีบุตรหรือมีทายาทอะไรเงี้ยฮะในอนาคตเพราะว่าเขากลัวว่าซีสต์ตัวเนี้ยมันจะขยายมากขึ้นแล้วก็ทำให้เนื้อรังไข่เนี่ยมันหายไป ก็เลยก็เลยคุยกับเมย์แล้วก็เราก็มี plan กันว่าจริงๆแล้วก็ควรจะเอาออกนะอย่างน้อยก็คือรักษารังไข่เอาไว้ดีกว่าให้มันมีเปอร์เซ็นต์ไว้เยอะๆเผื่อว่าจะมีลูกกันอย่างเงี้ยมันจะได้แบบ เอ่อจะได้จะได้ง่ายๆ
อืม
นะฮะก็เลยก็เลยตัดสินใจเอาออกปรากฏว่าพอผ่าไปก็ ก็ราบรื่นได้ดีแล้วก็ไปเจอไอ้ตัวที่คุณหมอเขาเขาต้องใช้เวลาหน่อยก็คือไอ้ตัวพังผืดที่ไปเกาะลำไส้นะฮะแล้วมันก็ทำให้เมย์เนี่ยมีอาการปวดท้องทุกครั้งเวลามีประจำเดือนอะไรเงี้ยฮะ
อืม
ก็เลยต้องคุณหมอก็เลยตัดสินใจ เอาออก ก็คือเลาะออกอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ
ดูเหมือนพี่หนุ่มจะห่วงกังวลมากเลยครับ
ก็ กังวลกับคนคนไข้อีก
วน ตื่นเต้นมากความดันขึ้นน่ะตอนแรกเขามาวัดเมย์ก่อนผ่า
ฮะ เป็น
เมย์ความดันปกติแต่พี่หนุ่มบอกเออขอผมขอวัดด้วยสิครับ ตายแล้วสูงมากเขาเกินเกิน limit อ่ะเขา
ฮะก็ตื่นเต้น
พยาบาลยังแบบอุ๊ยตายแล้วคุณพักก่อนไหมคะ คุณความดันคุณสูงเกิน limit แล้วค่ะเดี๋ยวคุณจะเป็นอะไรหรือเปล่ากลายว่าพยาบาลต้องมาดูคนนี้แทน
อ๋อ
ครับ
หรือว่ามองในเรื่องของอนาคตถึงกับกลัวไม่มีลูกเลยพี่หนุ่ม
อ่า
ก็จริงๆแล้วเอ่อมันไม่ใช่แค่เรื่องมีลูกอย่างเดียวฮะมันมันก็เป็นการทำความสะอาดพวกรังไข่หรือรังอ่าพวกลำไส้อะไรของเมย์เขาด้วยนะผู้หญิงเขาควรจะต้องแบบเช็คแล้วก็ต้องต้องต้องเคลียร์ไอ้พวกนี้ออกไปเพราะมันมันอาจจะแบบปล่อยทิ้งไว้นานๆมันไม่ดีอะฮะอืม
แล้วหมอบอกว่าไงฮะมีปัญหาไหมฮะกับการมีลูกอะไรอย่างงี้พี่
ไม่มีค่ะก็ หลังจากนี้ทำแล้วก็ถ้าเกิดวันหนึ่งคุณแบบคิดจะ อนาคตเนี้ยก็มีก็ปรึกษากันต่อไปทำยังไง
อืม
นี่ค่ะก็ก็ไม่มีปัญหาอะไร นะคะ
แต่ขอบคุณขอบคุณคุณนัทมีเลียจริงๆครับแล้วก็คุณนานา
ก็ ใช่ ใช่
ด้วยเพราะว่าเอ่อ คือคุณนัทเนี่ยให้ให้ให้ความรู้เยอะมากคุณนานาก็เหมือนกันแต่คุณนัทเนี่ยก็แนะนำให้มาเจอคุณหมอนครินทร์
อืม ค่ะ
ที่ที่ บี เอ็น เอส เนี่ยฮะก็ก็ก็โชคดีมากนะฮะคุณหมอเก่งมาก
อืม
นะฮะแล้วก็ก็มีเคสหลายเคสที่คุณหมอทำแล้วก็ก็เลยให้เมย์ทำหมอเดียวคุณนัท
อืม
อืม
ค่ะ
ดูแลกันดีขนาดนี้ข่าวดีก็อีกไม่นานดีครับ
ก็เดี๋ยวรอดูต่อไปฮะกลัวเดี๋ยวพูดพูดไปเดี๋ยวไม่ไม่มีก็โดนด่าอีก
อืม
นะฮะเดี๋ยวกลายเป็นผัดอีกอะไรอย่างเงี้ยฮะเอาไว้เดี๋ยวพอพอ เรียบร้อยอะไรยังไงแล้วเดี๋ยวจะรีบแจ้งเลยฮะ
อืม
ฮะ คงไม่นานไม่นานเกินรอ
อ่า
พี่เมย์ฝากถึงแฟนๆที่เป็นห่วง
อ่ะที่เป็นห่วง
อ๋อ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ กับหลายๆคนก็แบบถามไถ่มาเยอะ วันนี้ก็ขอบคุณสื่อมวลชนทุกคนด้วยที่มาเยี่ยมนะคะ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆคลับด้วยที่เป็นห่วงเยอะมาก อย่างเมย์ก็ลงรูปใน อินสตาแกรม ก็โอ้คนเข้ามาแบบโพสต์เกือบเป็นพันเลยแบบเยอะมากเลย ก็ขอบคุณมากๆเลย ก็ ไม่มีปัญหาแล้วล่ะค่ะ ปลอดภัยดีนะคะ ก็ยังไงก็ฝากทุกคนแล้วกันว่าให้ห่วงใยดูแลตัวเองด้วย ยิ่งเป็นผู้หญิงเนาะก็ตรวจสุขภาพร่างกายด้วย เพราะยังไม่มีคนใกล้ชิดเพื่อนๆบางคนเนี่ยไม่เคยตรวจเลย อย่างเงี้ยไม่บอกอุ๊ยต้องตรวจนะต้องตรวจ เพราะว่าเราแก้ไขทันมันดีกว่า ถ้าเราปล่อยไว้เนิ่นนานมันจะไม่ดี อย่างของเมย์เนี่ยพอเป็นแล้วก็ยังดีที่พลอยนี่ยังดีนะยังรู้ทันนะ
อืม
ยังเจ็บขนาดนี้เลย คุณบอกว่าถ้าถ้ารู้ช้าแล้วปล่อยไปกว่านี้เดี๋ยวจะยิ่งยิ่งแย่
อืม
ค่ะอืม
อย่างพี่อ้ำอยู่ใกล้ชิดเนี่ยน้อยว่าไง
เอาอ้ำไปตรวจเลยค่ะ หลังจากที่เมย์เป็น อ้ำไปตรวจแล้วค่ะ ก็ เหมือนจะเริ่มมีนิดๆแต่น้อยมากอ่ากรณีนี้ไม่เป็นไรของอ้ำก็คือทานยาก็หลุดได้ค่ะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยฮอร์โมนอะไรเงี้ยก็หลุดได้ ก็คือเนี่ยเราก็จะเริ่มบอกคนอื่นๆว่าไปตรวจนะไปตรวจนะ เมื่อวานน้องเมย์พิชญ์นาฏมาเยี่ยมก็น้องเมย์เคยตรวจเปล่า ไม่เคยบอกตรวจเดี๋ยวนี้เลยคุณน้องอะไรอย่างงี้ไม่ได้อะไรเงี้ยอืมนะคะ
อืม